สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ นานๆเจอกันทีอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกมาดูรถ โตโยต้า รีโว่นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า รถสตาร์ทเครื่องแล้ว ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็ รถไม่มีแรงนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อาการเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ นี่ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ แล้วก็มีรูปประแจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องสแกนนะครับ เข้าไป ติดตั้งแล้วก็ดู ว่ามันมีโค้ดอะไรอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ติดตั้งเครื่องสแกนไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันนะครับ มันได้โค้ดมา1ตัวนะครับ เป็น P1271 นะครับ มันบอกว่า Fluid Regulator Circuit นะครับ แล้วก็วงเล็บ EDU Drive นะครับ โค้ดนี้มันพูดถึงเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ที่เป็น พวกอุปกรณ์โซลินอยด์หรือว่า ตัวควบคุมแรงดันน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ตัวรถนะครับว่า ไอ้ โซลินอยด์พวกนี้มันอยู่ตรงไหนหรืออยู่ที่อะไร เราเจออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะคงจะต้องถอดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปดูกันพวกโซลินอยด์นะครับ นี่นะครับ เราถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับส่วนไหนของ ตัวรถนะครับ อ้าว งานนี้กินหมูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันใกล้ๆอันนี้เห็นชัดเลยนะครับ คือเนื่องจากว่า เราเห็นว่าเนี่ยนะครับ มันมีรอยเท้าหนูนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ รอยเท้าหนูเพียบเลย แล้วเราก็มาดูนะครับว่าโซลินอยด์ตัวไหนก็คือโซลินอยด์ตัวนี้นะครับ ไอ้ P1271 ที่ว่าเมื่อกี้นะนี่ครับโซลินอยด์ตัวนี้ แล้วเรามาดูนะครับ นี่ครับสายไฟตรงนี้ เห็นไหมครับ ขาดหายไป นั่นนะครับ มีรอยโดนกัดอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับที่ชี้ลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมนั่น ชัดเจนไหมเดี๋ยวอะไรมาชี้ให้ดู นี่ครับนี่เห็นไหมสายไฟขาดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปลบโค้ดนะครับงานนี้จบแน่นอนครับก็แค่สายไฟขาดนะครับ นานๆจะได้กินหมูกับเขาสักทีหนึ่ง <laughs> ต่อไปกันนะครับ นี่นะครับหลังจากเราต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าในการทำงานระบบไฟนะครับเราควรจะคงคอนเซปต์เดิมของเขาไว้นะครับหมายความว่าสายเส้นไหนสีอะไรก็ควรที่จะหาสายมาต่อให้มันเป็นสีเดิมของมันนะครับอย่างเช่นนี่นะครับ ต้นทางเนี่ยเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับฝั่งนี้ ที่เราเสียบเข้าเนี่ยก็ต้องเป็นสีเหลืองเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับ สีเหลืองนะครับฝั่งนี้เป็นสีดำนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสีดำนะครับให้คงคอนเซปต์เดิมเขาไว้นะครับเนื่องจากว่าการทำงาน ครั้งต่อไปเนี่ยช่างคนที่ทำงานตามเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมาด่าเรานะครับว่า ช่างส้นตีนที่ไหนครับมาต่อสายไฟแบบนี้นะครับก็คือทำงานให้มันเป็น มืออาชีพอินเตอร์หน่อยนะครับการลงทุนนะครับสายไฟก็ประมาณนี้นะครับ ต้องมีหลายๆสีให้ครบทุกสีนะครับนี่แบบที่เราเห็นนะครับนี่เห็นไหม มีครบทุกสีครับเขียวขาวแดงชมพูเป็นแบบเป็นถุงๆเลยครับอาจจะมีไม่เยอะครับอาจจะเป็นม้วนหนึ่งประมาณเมตร2เมตรนะครับเราไปซื้อตามพวกคลองถมก็ได้นะครับหรือซื้อมัดสายไฟเก่าๆจากร้านขายเศษเหล็กนะครับร้านขายของเก่าครับที่เป็นมัดสายไฟทองแดงที่เขาเอามาขายครับเราซื้อมาแล้วก็มาตัดเก็บไว้แบบนี้นะครับมันเป็นประโยชน์กับงานของเรานะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะ พันเก็บสายไฟนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปลบโค้ดกันนะครับเดี๋ยวก็ไปต่อกันนะครับ หลังจากที่เราเก็บสายไฟแล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปทำการลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เราได้ทำการติดตั้งเครื่องมือสแกนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการลบโค้ดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราได้ทำการ ลบโค้ดนะครับ โอเค แล้วเราก็เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูใหม่ นี่นะครับไม่มีรหัสปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูว่า ไฟจะดับไหมยังคงค้างอยู่อีกหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ไฟ เครื่องยนต์ดับหมดแล้ว แล้วไฟรูปประแจก็ดับไปแล้วนะครับ เห็นไหมไม่มีไฟเพิ่มไม่มีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆเห็นไหมครับ ไฟดับหมดแล้วนะครับ สรุปว่าเคสนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่ต้องเอารถไปทดลองวิ่งนะครับเพราะว่าไฟดับยังไงมันก็วิ่งได้ครับปกติครับ ก็ จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับช่วยกดถูกใจติดตามแล้วก็ แชร์เป็นกำลังใจให้ช่างม้าได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ